โปรแกรมการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้รอบที่ ห้า ชมเชียร์พรพรรณ ธนัชชาวิภาวี วันที่ สามสิบ มกราคมไฮพาร์ธนัชชา พบพิงค์สไปเดอร์ สามสิบเอ็ด มกราคมฮุนไดวิภาวี พบกวางจูเปปเปอร์แบงค์ หนึ่ง กุมภาพันธ์เรสปาร์คเมกาวตี พบ ไอ บี เค ของพรพรรณ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ จี เอส Caltex พบพิงค์สไปเดอร์ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ เอ ไอ Pepper พบไฮพาร์ธนัชชา สี่ กุมภาพันธ์เรสปาร์คเมกาวตี พบฮุนไดวิภาวี หก กุมภาพันธ์ เอ ไอ Pepper พบ จี เอส Caltex เจ็ด กุมภาพันธ์ไฮพาร์ธนัชชา พบ ไอ บี เค อันโตสของพรพรรณ แปด กุมภาพิงค์สไปเดอร์ พบเรสปาร์คเมกาวตี เก้า กุมภาพันธ์ จี เอส Caltex พบฮุนไดของวิภาวี สิบ กุมภาพันธ์ ไอ บี เค อันโตสพรพรรณพบ เอ ไอ Pepper สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ฮุนไดวิภาวี พบพิงค์สไปเดอร์ สิบสี่ ไฮพาร์ทพบ จี เอส Caltex ชมและเชียร์สาวไทย